ไหนในที่นี้มีใคร ปลูกไผ่เป็นเป็นอะไรนะฮะ เป็นมือใหม่มั้งครับผม มือใหม่แบบว่าไม่เคยนะครับมือใหม่เลยนะครับผมคือไม่มีความรู้เรื่องไผ่ไม่เคยทำเกษตรไม่เคยทำอะไรเลยคือคือมือใหม่นะครับก็ ก็ผมผมก็ยินดีที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเหมือนกันกับผมนะครับคือมีประสบการณ์เดียวกันก็คือเจ็บมาเหมือนกันนะครับก็ผมเองปลูกไผ่ครั้งแรกก็ เริ่มแบบที่ที่มาจากสงขลาใช่ไหมครับผมครับผมก็คือปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่มีความรู้แต่เราพอจะมี ทุนทรัพย์บ้างเนี่ยอันนี้คือ <laughs> ข้อข้อน่ากลัวเพราะว่าเราก็จะใช้เงินแก้ปัญหา ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยประสบการณ์เนี่ยมันสอนผมว่าให้ผม start with why นะครับก็คือต้องถามตัวเองก่อนว่า เราทำตรงนี้ไปทำไมนะครับ คำถามเนี่ยจริงๆคนที่ถามก็คือคนที่เสื้อแดงครับภรรยาผมถามเองนะครับว่าคุณทำสิ่งนี้ไปทำไมนะฮะผมก็ยังตอบคำถามตัวเองไม่ได้แต่รู้ว่า ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือแล้วก็พอไปศึกษาเรื่องไผ่คือมี มีเหมือนกันฮะดู YouTube ดู Facebook แล้วก็ทำเลยนะครับก็ใช้ อาจจะเรียกว่า passion แต่จริงๆมันมันไม่ใช่นะฮะก็คือจริงๆมันเป็นความ เสพข้อมูลมากเกินไปนะครับแต่วันนี้นะฮะก็มองย้อนกลับไปว่าก็ต้องขอบคุณความผิดพลาดแล้วก็ขอบคุณ ความเจ็บปวดที่ผ่านมานะทำให้เราทำอะไรที่ระมัดระวังมากขึ้นพอเงินเริ่มหมดพอ สายป่านเราเริ่มไม่มีแล้วเราเริ่มมามองหาทางออกว่าเอ๊ะ ที่เราทำไผ่มาทั้งหมดเนี่ย เรามีเหมือนคนอื่นเลยคือ <laughs> คือยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะครับก็ไผ่ก็เข้าปีที่สามแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งขายก็ยังไม่ได้จะท่องเที่ยวก็ยังทำไม่เรียบร้อยสวนก็ไม่ไม่พร้อมนะฮะจะขายกิ่งพันธุ์ก็ไม่มีประสบการณ์ ครับผมผมก็เลยมองปัญหารอบตัวแล้วก็ได้มีโอกาสที่เข้าไปทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรีเอ่อสวนวงไผ่เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะอยู่อำเภอจอมบึงนะฮะตำบลด่านทัตตะโกก็แปลงแรกก็เริ่มยี่สิบสามไร่นะครับผมเดี๋ยวผมย้อนไปนิดนึงคือสวนของผมเนี่ยมันเกิดมาจากความเป็นสวนมะม่วงก่อน นะครับแล้วก็มีชาวบ้านมาเช่าเพื่อไปปลูกมัน นะครับเขาก็ทำเกษตรด้วยการใช้สารเคมีซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็แอนตี้นะฮะแอนตี้ทุกคนที่ใช้สารเคมีในการทำเกษตรโดยที่ผมก็ไม่ได้เข้าใจบริบทของเขาว่าทำไมเขาถึงใช้ตรงนั้นผมไม่เข้าใจปัญหาของเขานะครับก็ก็ปลูกปลูกไผ่ แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆก็จนวันหนึ่งมีอาจารย์จากม.ธัญบุรีนะฮะคลองหกเนี่ยครับก็ชวนไปโครงการ ยู ทู ที ไปพัฒนาชุมชนเพิ่มผลิตครับเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของของไผ่จังหวัดปราจีนนะครับผมผมผมก็เลยไปเพราะผมก็คิดว่าเออผมน่าจะมีข้อมูลหรือมีความรู้อะไรที่เอาไปถ่ายทอดหรือแบ่งปันให้กับชุมชนที่นั่นได้พอไปถึงแล้วผมตกใจมากครับจังหวัดปราจีน จังหวัดปราจีนผมบอกทุกคนที่ผมเจอว่าเขาคือเมืองหลวง ของไผ่ ในมิติต่างๆนะฮะ ของภาคกลางนะฮะหนึ่งทำเลเขาดีมากเขาอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่บริโภคไม้ไผ่ในเรื่องของการก่อสร้าง นะครับผม ชุมชนที่นั่นเนี่ยมีไผ่ผูกพันกับวิถีชีวิตชุมชนนะครับ ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยเพราะว่าผมทำงานกับพี่วันเพ็ญนะฮะที่อยู่ที่นั่นมาแกบอกแกเกิดมาห้าสิบแปดปีแล้วก็แกถามพ่อแม่แกว่าไม้ไผ่เนี่ยเกิดมาตอนไหนพ่อแม่ก็บอกเกิดมาก็ก็เห็นไม้ไผ่แล้วเพราะฉะนั้นทุกบ้านน่ะเขาจะปลูกไผ่ไว้ไว้ในรั้วบ้านนะครับไผ่เป็นทุกอย่างของเขาสมัยก่อนก็คือไผ่ก็คือบ้านของเขาเขาก็ใช้บ้านทำจากไม้ไผ่ นะครับเขาเลี้ยงไก่เขาก็เอาไผ่มาสานสุ่มไก่นะครับออพอมีไผ่เนี่ยสมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฟ้าเขาก็ปลูกไผ่ร่วมกับยางนานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาหลายๆเรื่องที่วงไผ่เราไปทำในเรื่องของสายพันธุ์ไผ่ที่มีคุณภาพนะครับอันนี้ผมจะเน้นเรื่องคาร์บอนเครดิตละกันว่ามันมายังไงเดี๋ยวจะใช้เวลายืดยาวนะครับผม ผมก็ไปทำงานร่วมกับมหาลัย ประมาณสองปีก็อยู่กับชุมชนได้ได้ความเชื่อถือนะครับว่าเออเราเป็น บริษัทเอกชนที่เข้ามาแล้วเราไม่ได้เข้ามาเพื่อตักตวงผลประโยชน์เราเอาความรู้มาให้ก็อยู่มาสองปีกว่าจนงบของ ยู ทู ที เนี่ยหมดแต่ชาวบ้านเนี่ย ก็เขาเขาก็ไม่อยากให้ความหวังของเขาเนี่ยหมดไปกับงบประมาณที่ที่ภาครัฐเนี่ยส่งไปผมก็เลยก่อตั้งลานไม้ชุมชนขึ้นมา เพราะผมเห็นปัญหาอย่างหนึ่งคือ มาตรฐาน คือเนื่องจากเราทำมา ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ สิ่งที่สมัยก่อนยังไม่มีก็คือมาตรฐานเพราะว่าเขาไม่ต้องค้าขายกับใครเขาใช้ของเขาเองแต่ถ้าเกิดคุณอยากต้องเอาสินค้าเนี่ยไปขายที่อื่นนะครับมันต้องมีมาตรฐานตอนนี้เราเริ่มมีมอก ชุมชนเริ่มมีมผช นะครับเรามีเรื่อง ไอ โซ เรามีเรื่องอะไรเราทำเกษตรอินทรีย์เราต้องมี ใบแสดงเรื่องของออร์แกนิกเรื่องของอะไรทีนี้ผมก็เลยมองว่า ทำยังไงถึงจะให้ไผ่ที่เนี่ยมีมาตรฐานได้เพราะหน่วยวัดของไม้ไผ่ผมเคยเล่าให้พี่ปูฟังว่าเขาเรียกไผ่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ไม้กระเทินไม้จัมโบ้ซึ่งพอผมบอกว่าผมอยากจะซื้อไม้ขนาดสองนิ้วเนี่ย เขาเขาไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไรเพราะว่าความหมายของเขาคือสองนิ้วเขาไม่รู้จักแต่ถ้าเขาบอกไม้ไม้จัมโบ้ไม้อย่างเงี้ยเขารู้ ครับเราก็เลยเริ่มสร้างมาตรฐานเราเอาหน่วยวัดไปก็คือเราทำเป็นมาตรวัดนะครับก็เอาไปจับไม้ไผ่แล้วก็ทำเป็นราคาพอทำเรื่องโรงไม้ชุมชนได้ก็มีไม้ก็คือคัดไม้ต้องแก่สร้างธรรมาภิบาลในการตัดซึ่งเมื่อกี้พี่ปูพูดถึงอาชีพนะฮะของการตัด
อาชีพคนตัดไม้ไผ่
ครับผมผมผมอยากยกระดับของคนที่ตัดไม้ไผ่เนี่ยให้เขามีอาชีพที่อยู่ได้แต่ไม่ใช่แบบว่า เอ่อเขาอยู่อยู่เหนือเอ่อชุมชน
ครับ
นะครับ ก็คือเขาต้องอยู่ร่วมกับชุมชน
ครับ อยู่ร่วมกับชุมชนได้
ครับผมก็เป็นการพึ่งพาอาศัยกันเป็นระบบนิเวศของไผ่ ก็ก็เลยไปเปิดลานไม้แล้วรับซื้อไม้ที่หนึ่งคุณต้องตัดไม้ที่ไม่ใช่ไม้อ่อน นะครับ เพราะการตัดไม้อ่อนเนี่ยคือคุณไปบิดเบือนวงจรนะฮะของไผ่ไม้อ่อนที่ปีนี้คุณจะไว้ลำเขาเพื่อให้ปีหน้าเขาออกหน่อพอคุณไปตัดแล้วเจ้าของสวนปีหน้าเขาไม่มีไผ่ขายรายได้เขาไม่มีเหมือนคุณไปจับปลาที่มันฤดูวางไข่มันก็จะไม่มีปลาให้คุณไว้จับในปีต่อไปนั่นนั่นคืออันดับแรกสองคือการที่คุณไปตัดไม้อ่อนเนี่ยส่งผลให้กับผู้ซื้อเพราะว่าคุณซื้อไม้อ่อนไปเนี่ยคุณได้ไม้ไม่มีคุณภาพไปใช้งาน นะครับก็ทำให้ต่อไปเนี่ยคนก็ไม่อยากจะมาซื้อไม้ กับคุณเพราะว่าไม้คุณไม่ไม่ได้คุณภาพนะครับแล้วก็ พอเราทำเรื่องไม้ไผ่ไปเยอะเข้าเยอะเข้าเราก็เลยมองว่าเอ๊ะ สิ่งหนึ่งซึ่ง เกิดขึ้นเยอะเลยในชุมชนในในเนี้ยคือขยะจาก
ส่วนที่เหลือ
ขยะที่ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์จากทั้งลานไผ่
เศษต่าง
ทั้งจากสวนไผ่นะครับหลายท่านที่ตัดไผ่คงจะทราบดีว่า พอตัดปุ๊บเนี่ย คนตัดก็ต้องยกใส่รถไปเขาจะเอาเฉพาะของที่เขาไปขายได้ถูกไหมครับ
ๆใช่ครับ
ขยะเขาเอาไปที่ไหนครับ
ของผมนี่เยอะมากเลยเผาเผาเผาถ่านเนี่ย
ขยะเขาเอาไปทิ้งไว้ในสวน
อาอาจารย์ทิ้งในสวนเหรอครับ
ครับ
อ๋อครับ
ก็ทิ้งในสวนก็เป็นขยะที่เป็นกอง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  แล้วถามว่าปัญหามันคืออะไรครับมันก็หนึ่งเลยก็คือเป็นที่อยู่ของอาจจะเป็นสัตว์พิษสัตว์ที่มีพิษพวกงูพวกอะไรก็จะเข้าไปอยู่ได้สองเวลาเราจะเข้าไปบริหารจัดการสวนไผ่ เราเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะมันติดกองไม้ไผ่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณวางแผนและคุณบริหารจัดการดีเนี่ยขยะเหล่านั้นเนี่ยคุณเอามาทำประโยชน์ได้ก็เริ่มจากการที่ <laughs> ผมก็เลยมองว่าโอเค งั้นเราทำไผ่จนถึงจุดหนึ่งแล้วเราสอนให้ชาวบ้านรู้ว่าเราจะทำเรื่องมาตรฐานยังไง ก็ผันตัวนะครับก็เลยไปดูว่าจะจัดการกับขยะตรงนี้ยังไงเดี๋ยวคาร์บอนเครดิตกำลังจะตามมาครับรออีกแป๊บหนึ่ง
ครับตัวนี้สำคัญ
ครับผม คือมันต้อง
ครับ
ให้เห็นภาพว่าเอ๊ะ พอมันมีขยะเยอะๆเนี่ย ผมก็อาจจะเหมือนพี่ปูที่ว่า
เกิดปัญหาขึ้นมา
เกิดปัญหาว่าเราจะไปใช้ประโยชน์ยังไงก็ไม่ต้องมองไกลเอาอะไรที่ง่ายๆที่ชาวบ้านใช้ก่อน
ครับ
คือปิ้งย่าง ผมก็มองว่าเออผมน่าจะเอาขยะพวกนี้มาเผาเป็นถ่าน ก็ศึกษาว่าเออถ่านธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันอาจจะธรรมดาเกินไปนะฮะธรรมดาโลกไม่จำเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปดูทั้ง ดี ไอ วาย ทั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณวิทยาเองเลยหรือที่ไหนที่เขาทำเรื่องเตาเนี่ยก็ศึกษาสักพักหนึ่ง
ครับผม
เออจนจนบอกกับแฟนว่าเดี๋ยว ดู YouTube และมีอยู่เจ้าหนึ่งที่อยู่ที่เชียงแสนเลย ขับรถไปซื้อเครื่องอัดถ่านมือสองนะครับเพราะว่าเราตอนนั้นทุนเราเหลือน้อยแล้วเรากะว่าใช้งบที่ที่เรามีเนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ครับ
ปรากฏว่าไปซื้อเครื่องทำถ่านอัดแท่ง เอ่อทุกอย่างดีหมดทำโครงการเสนอเดป้านะฮะเพื่อทำถ่าน briquette charcoal เนี่ยอัดแท่งเพื่อไปขาย
เดี๋ยวพี่เจ๊ป้านี่คืออะไรเดี๋ยวผมผมไม่รู้จักจริง
ก็ <laughs> องค์การน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลเพื่อพัฒนาศักยภาพของของของธุรกิจผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะ
อ๋อธุรกิจ ครับผมพัฒนาธุรกิจ
ก็คือเป็นเป็นองค์การที่คุณเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมเนี่ยมาพัฒนาธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยเขาก็จะมีทุนให้
ครับผม
ก็ปรากฏว่าเขามองว่าถ่านอัดแท่งเนี่ยมันมันไปไม่รอดเพราะว่าพอมาดูตลาดที่ขายถ่านอัดแท่งคือผมก็ว่าผมทำการบ้านมาดีแล้วแต่ปรากฏว่ามันมีราคาที่คนทำถ่านอัดแท่งขายเนี่ยราคาถูกกว่าถ่านธรรมดาทั่วไปที่เขาขายทุกทุกวันนี้ซึ่งผมก็มองว่าเอ๊ะกระดุมเม็ดแรกติดไปก็ก็เจ๊งแล้วต้นทุนเราสิบห้าบาทแต่มีคนโพสต์ขายในเน็ตสิบสองบาท
อ๋อครับ ครับอ๋อครับ
ครับคือเราเราอยากทำของที่ดีมีคุณภาพถ่านอัดแท่งนี่ข้อดีมันอย่างนี้นะฮะคือหนึ่งฟอร์มมันเท่ากันหมดขนาดมันเท่ากันหนึ่งชิ้นเนี่ยถ้าคุณไปเผามันจะสมมติชิ้นหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกชิ้นที่มันเท่ากันคุณก็จะเผาหนึ่งชั่วโมงหมดเพราะฉะนั้นร้านหมูกระทะเนี่ยจะชอบเพราะว่ามันเผาได้นานมันให้ค่าความร้อนที่ที่ต่อเนื่องเพราะวัสดุมัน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 เหมือนเหมือนกันมันไม่ใช่ก้อนนี้ก้อนเล็กก้อนนี้ก้อนใหญ่ก้อนนี้มาจากไม้ตัวนี้ตรงนี้นะครับสองคือมันไม่มีควันพอคุณไปเผาในร้านหมูกระทะเนี่ยคือคนกินมันก็ไม่ต้องมาลำบากกับเรื่องควันใช่ไหมผมก็เลยมองว่าเออมันน่าจะขายได้แต่ปรากฏว่ามันมีโรงไฟฟ้าชีวมวลนะฮะที่เขาเผาเผาไบโอแมสคือเผาชีวมวลเนี่ยพอเป็นได้ค่าความร้อนไปแล้วเนี่ยมันเหลือขี้ถ่านเป็นผงดำๆเนี่ยแล้วเขาทิ้งครับถ้าเกิดคุณอยู่ใกล้ตรงนั้นเนี่ยคุณก็ไปขนมาเลยแล้วคุณก็ผสมก็ขอบคุณครับก็ไฟดับครับไม่เป็นไรครับก็เอามาผสมกับถ่านทั่วไปนะฮะก็ครับผมฮัลโหลครับผมก็เอาไอ้คือคือทางทางทางร้านที่ทำถ่านอัดแท่งเนี่ยเขาก็เอาขี้ถ่านเนี่ยมาผสมกับถ่านทั่วไปแล้วก็ขายได้ราคาถูกเพราะว่าเขาไม่มีต้นทุนนะครับผมก็เลยมองว่าเอออย่างนี้มันมันก็ไม่น่าจะตอบโจทย์แล้วจนผมก็เลยไปเห็นเอ่อมีบริษัทหนึ่งที่เขาทำเรื่องถ่านไบโอชาก็เลยไปศึกษาเรื่องไบโอชาเพราะว่าผมเห็นว่าเมืองไทยก็มีคนทำไบโอชากันเยอะที่เป็นถ่านที่เอาไปบำรุงดินนะครับผมทีนี้ผมก็มองว่าเออตรงนี้ก็คงไม่สามารถที่จะไปแย่งตลาดได้ก็เจ็บตัวกับเรื่องถ่านอัดแท่งมาแล้วทีนี้พอไปมองในเรื่องของคาร์บอนเครดิตคาร์บอนเครดิตมันคืออะไรหลังจากที่เคยศึกษาแล้วเคยจะทำนะฮะก็ติดต่อทางอปก.ไปแล้วก็มีภรรยาผมเองก็พยายามหาข้อมูลนะฮะตั้งแต่คาร์บอนเครดิตที่ได้จากการปลูกป่านะครับ
เรา เกิดเกิดขึ้นเพราะภรรยา
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากภรรยาหมดนะ
ท่านนั้นครับเสื้อแดงขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับจริงๆก็จะขอบบอกตรงๆว่าต้องขอบคุณภรรยานะฮะที่ให้ผมมีโอกาสได้ทำเรื่องไม้ไผ่นะฮะ
ครับครับเช่นนั้น
ครับผมก็
ก็จะเป็นเช่นนั้น
ครับ พี่พี่ก็เหมือนผมเนาะ
เช่นนั้นเลยครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาเรื่องคาร์บอนเครดิต ผมก็เลยอยากจะขอเอ่อให้อาจจะหลายท่านอาจจะพอรู้อยู่แล้ว แต่ผมถือว่าผมแบ่งปันความรู้ของผมแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมเข้าใจอาจจะผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัย คือในเรื่องของการคาร์บอนเครดิตเมื่อคืนผมดู The Standard เนี่ยเขาเปรียบเทียบค่อนข้างชัดเจนนะฮะ คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยที่เราอยู่ในโลกมนุษย์ทุกวันเนี่ย เรามีเอ่อเขาเรียกว่าฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งบาปแล้วฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งบุญ ฝั่งบาปเนี่ยคือคุณขับรถคุณเผาคาร์บอนไดออกไซด์คุณปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปเนี่ยคือคุณทำบาป อันนี้เราพูดถึงองค์กรใหญ่ๆนะ คุณเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผม
คุณทำเพื่อปากท้องก็จริง แต่ว่าคุณก็สร้างมลพิษต่อโลก
ครับ
คือคุณทำบาป แล้วตอนนี้โลกเราเนี่ยมันไม่ใช่โลกร้อนแล้ว มันเป็นโลกเดือด
ก็ไม่สมดุล
ไม่สมดุล เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนมาทำบุญ คือคุณจะต้องทำยังไงก็ได้ที่เอาไอ้คาร์บอนที่มันลอยขึ้นไปบนบรรยากาศเนี่ยกักเก็บลงมา หรือไม่ก็คือสิ่งที่คุณเคยปล่อยอยู่เนี่ย ถ้าคุณเคยปล่อยร้อย
ครับ
ถ้าคุณทำแล้วคุณปล่อยให้เหลือห้าสิบเนี่ย ไอ้เครดิตที่มันคุณได้ไปอีกห้าสิบเนี่ย คุณไปเก็บไว้ได้ ทีนี้เก็บไว้เฉยๆ คือคนทำดีแล้วไม่ได้ดีมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับคนก็ไม่อยากทำ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณทำดีแล้วคุณได้ตังค์มันก็น่าทำใช่ไหมครับ
อะฮะ
เขาก็เลยมีโครงการที่ทาง สหประชาชาติเนี่ยเขาอยากจะสนับสนุนให้คนทำเรื่องของการคาร์บอนเครดิต คือเอาคาร์บอนเนี่ยลงมาฝังไว้ในดินนะครับ เขาก็เลย
คาร์บอนฝังลงในดิน
อ่ะก็คือไม่ใช่ฝังในดิน คือไม่ให้คาร์บอนที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยมันลอยขึ้นไปอยู่บรรยากาศ เพราะมันสร้างก๊าซเรือนกระจก
ครับ
นะครับผม และก๊าซเรือนกระจกก็มีปัญหามากมายอย่างที่เราทราบกันอยู่ในเรื่องของโลกร้อนนะฮะ
ครับผม
ในเรื่องของทำให้ climate change คือบรรยากาศโลกมันเปลี่ยนแปลงไป มันผิดฝาผิดตัว
ครับ
หน้าร้อนคนจะเป็นหน้าร้อนก็ไม่ร้อน
อา
หน้าฝนฝนจะตกก็ไม่ตก
ครับ
นะครับผม ก็ผมเอาย่อๆแล้วกัน ก็คือเขามีการให้เงินสำหรับคนที่ ทำเรื่องของคาร์บอนเครดิต
ครับ
คือคุณคุณเก็บกักคาร์บอน
เก็บกักคาร์บอน
ครับต้นไม้ผมยกตัวอย่างต้นไม้ง่ายๆ
ครับ
จริงๆต้นไม้กับมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดมาคู่กัน
ครับผม
พี่ปูเราหายใจเราเอาออกซิเจนเข้าไปเข้าเข้าไปแต่เราเราหายใจออกมาเราอะไรออกมาครับ
ออกซิเจน ใช่ ครับ คาร์บอน
คาร์บอนไดออกไซด์
ครับผม
ต้นไม้มันทำยังไงรู้ไหมครับ ต้นไม้เกิดจากเมล็ดนะครับ ต้นไม้เจริญเติบโตด้วยสามสิ่งนะครับ คือน้ำ ระบบสังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสง
แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์
อากาศ
อ่ะต้นไม้เนี่ย ดูด คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ ซี โอ ทู นะครับผม ตัวคาร์บอนเนี่ยใช้อาหารจากคาร์บอนไดออกไซด์คือเก็บตัว C ไว้ คือเก็บคาร์บอน
ครับ
อ่าต้นไม้เนี่ยที่เห็นเป็นลำต้นใหญ่ๆเนี่ย
อา
นะครับ เวลาเขาไปวัดอายุมันคือเขาวัดค่าคาร์บอน มันก็เก็บตัว C ไว้ ทีนี้มันจะเหลือแต่ตัวอะไรอยู่
โอ้
O กับ ทู
ออกซิเจนของเรา
นั่นแหละครับ พอมันหายใจออกมาปุ๊บ มันก็ปล่อยออกซิเจน ถามว่ามันสมดุลกันไหมครับ
ครับผม
มนุษย์เอาออกซิเจนเข้าไป เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
ครับผม
แต่ต้นไม้เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมา
ก็สมดุล
อ่า สมดุลกัน แต่วันนี้ที่มันไม่สมดุลเพราะมนุษย์เราเนี่ยครับไปเปลี่ยนวิถีมัน
ครับ
คือหนึ่งเราเริ่มมีการตัดต้นไม้
อืม ครับ
อ่าคาร์บอนที่มันเก็บไว้อยู่ในต้นไม้ที่มันเป็นตัวคาร์บอนอยู่ พอคุณเอาไปเผาเป็นถ่าน เกิดอะไรขึ้นครับ พอเอาถ่านที่เป็นคาร์บอนไปเผามันไปรวมกับออกซิเจน ก็ C กับ โอ ทู มันมารวมกันอีก
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่หมุนคืนกลับเข้าไปนะครับ ฟอสซิลที่อยู่ใต้ดินนะครับ เราไปขุดมันขึ้นมา มากลั่นเป็นน้ำมัน พอมาใช้พอมาเจอความร้อนมารวมกับอากาศ ก็กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ
อ๋อครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันมีการให้มูลค่าอยู่ เขาจะมีหน่วยว่าถ้าคุณปลูกต้นไม้ต่อไร่เท่านี้เท่านี้คุณได้เงินเท่านี้ อันนี้ข้อมูลไปดูในของอปกได้นะครับว่าได้เงินเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็มีมีหน่วยงานที่ทำรับผิดชอบหลายอย่าง มีต้นไม้ ห้าสิบแปด สายพันธุ์ที่คุณปลูกคุณได้เงิน
ครับ
แต่มันมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะที่เป็นเครื่องมือที่ตอนนี้เขาเอามาใช้ประโยชน์มากและเขาให้มูลค่าของมันสูงมากคือถ่านไบโอชา ไบโอชาคืออาจจะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามที่จะหาพยายามที่จะทำให้มันเข้าใจง่าย คือ
ครับ
การที่คุณเอา biomass ตัวเนี้ยฮะคือถ่านตัวเนี้ย
ครับ
มาเผายังไงก็ได้ ที่ไม่ให้มันกลายเป็นคาร์บอนลอยกลับไปข้างบนนะครับ การเผาตรงนั้นเนี่ยเราเรียกเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษว่า pyrolysis คือการเผาที่ให้อากาศเข้าไปอัดเข้าไปรวมด้วยน้อย เหมือนกับเตาที่เราเป็นเตาไร้ควัน
อ๋อครับ
คือเราไม่ได้เอาให้ถ่านมันเจออากาศ
นึกออกแล้ว ครับผม
เราเอาให้ความร้อนแล้วไล่แก๊สไล่สารประกอบอื่นๆเนี่ยให้มันให้มันลอยออกไป
ก็เหลือ เหมือนเหมือนที่คุณตาเผาอยู่ก็เหลือเป็นถ่านไม้ไผ่
ใช่ครับผมให้มันคงรูปเป็นไม้ไผ่ก็คือตัวรูปของมันเนี่ยคือคาร์บอน
ครับ
สิ่งมีชีวิตบนโลกเราเนี่ยครับมีองค์ประกอบหลักก็คือคาร์บอน ในไม้ไผ่เองเนี่ยก็มีคาร์บอนค่อนข้างสูง ผมผมผมจริงๆเอ่อ biochar เนี่ยทำจากอะไรก็ได้ ข้าวข้าวโพดอะไรที่เป็นองค์เอ่อที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบครับ อย่างผมกับพี่ปูเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปเผาในเมรุ เราไปเผาในเตาแบบเนี้ยเราก็เป็น biochar ได้
อ๋อได้นะโอเคครับ
ได้นะครับผมเราเรารักษาคาร์บอนได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าได้ได้คาร์บอนเครดิตหรือเปล่านะฮะ
ดีครับผมเป็นไอเดียที่ดี ไม่น่าเหลือ <laughs> ครับแล้วทีนี้
ครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าคุณเผาเรื่องของ
ทีนี้
biochar เนี่ยทำทำทำเรื่อง biochar เนี่ยเขาให้คาร์บอนเครดิตที่สูงกว่าคาร์บอนทั่วไป
ครับ
เพราะเวลาคุณปลูกต้นไม้ใช้เวลานานไหมครับกว่าต้นไม้จะโต
นานบาง
ครับผม
บางต้นนาน
ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำเรื่อง biochar เนี่ย คุณช่วยโลกทันทีเลยครับ เพราะว่าสิ่งย้อนกลับไปที่จังหวัดปราจีนอีกรอบนะครับ หลายท่านไปเที่ยวปราจีนอีกสักรอบหนึ่ง ที่จังหวัดปราจีนเนี่ยมีการทำลานไม้ แล้วเมื่อกี้กระบวนการที่ตัดไม้เพื่อไปขายเข้าลานเนี่ยเขาตัดไม้เนี่ยเขาเอาแค่ประมาณหกเมตรแปดเมตรเต็มที่
ครับ
แล้วไผ่ต้นไผ่ต้นหนึ่งยาวเท่าไหร่ครับ
ทิ้งทิ้งทิ้งเศษไว้
ยาวไหมครับพี่
ยาวมากสิบ
ยาวนะครับ
สิบสอง
เศษที่เหลือไปไหน อันนี้ตั้งคำถามหนึ่ง
ครับ
สองพอไผ่ที่เข้าลานเนี่ยจะแปดเมตรหรือสิบเมตรหรือหรือหกเมตรเนี่ย
ครับ
เวลาขายจริงๆก็สี่เมตรบ้าง
ครับใช่
หกเมตรบ้างสามเมตรบ้าง
ช่างมาตัดอีกรอบหนึ่งก็
ต้องมาตัดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
คือผมไม่รู้ว่าแต่ละที่ทำยังไงแต่จังหวัดปราจีนเนี่ยเขาใช้ไม้เก่งมากไผ่เลี้ยงของเขานะครับ ทุกส่วนไปใช้ได้หมดต้องการทำบันไดด้ามไม้กวาดนะครับ แล้วก็ทำขาโต๊ะแคร่อะไรเขาใช้ได้เยอะหมดเลย
ครับ
แต่เขาคือเขาใช้ได้มากกว่าที่หลายที่ที่ผมเห็นมา คือผมก็ไปดูไผ่มาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ผมก็เห็นว่าจังหวัดปราจีนเนี่ยใช้ไม้ไผ่ได้คุ้มที่สุด แต่ในมิติที่เขาใช้คุ้มแล้วนะฮะ ลานไม้ที่ผมเข้าไปคุยด้วยเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าลานนะฮะก็เป็นลานชาวบ้านบางที่มีสี่คนห้าคนหกคนจนถึงสิบคนเนี่ยสี่ลานเนี่ยวันหนึ่งเขาผลิตเศษไม้ไผ่ที่เป็นขยะที่ผมสามารถเก็บมาได้เนี่ยวันละประมาณสี่ตัน
สี่ตันต่อวันนะครับ
สี่ตันต่อวันอันนี้เฉพาะแค่พื้นที่เล็กๆนะฮะ
ครับหลังจากใช้ประโยชน์ไปแล้วนะฮะ
ใช้ประโยชน์ไปแล้วและใช้เยอะด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
เหลือประมาณสี่ตัน ทุกวันที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่นที่ผมเคยบอกว่ามีพี่คนหนึ่งอายุห้าสิบแปดพ่อแม่แกก็เกิดมาก็เห็นไผ่แล้ว
อ่าฮะ
ตลอดระยะเวลาเอาแค่ชั่วอายุของพี่วันเพ็ญเนี่ยห้าสิบแปดปีเนี่ยไผ่เนี่ยโดนเผาไปแล้วเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับ แต่ที่เรารู้คือวันนี้ทางวงไผ่เราเนี่ยเข้าไปเก็บขยะเนี่ยสี่ตัน
อืม
ปลูกไผ่ว่าบ้าแล้วนะครับไปเก็บขยะที่เขาเผาทิ้งเนี่ย
ว่ายิ่งกว่า
ครับก็ <laughs> ก็บ้ามากเลยครับผม
ครับ
เพราะเพราะเราก็เอาเอาขยะตรงนี้มาวิเคราะห์ว่า
ต่อ ครับ
ถ้าเราสามารถแปลงขยะตรงนี้ให้เป็นไบโอชาได้
ครับ
หนึ่งเลยเราได้เงิน จากการขายคาร์บอนเครดิต นะครับเราติดต่อหน่วยงานเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะนอกรอบนิดนึงเดี๋ยวมันจะยาวเพราะนี่ก็ยาวพอสมควร
เดี๋ยวเอาได้เงินยังไงพี่พี่อธิบายเลยได้เงินยังไง
อ่าได้เงินยังไงคือเราแปลงแปลงไอ้ตัวไอ้ตัวขยะที่เป็นที่เราเรียกว่า
ชอบชอบ
biomass ที่เขาต้องเผาทิ้งอยู่เนี่ย
ครับ
ให้มันเป็นไบโอชา
ครับ
แล้วเอาไปผ่านกระบวนการตรวจสอบนะครับมันจะมีการตรวจสอบที่ทางเอ่อทางเอ่อ หน่วยงานที่เราเรียกว่า ซี เอส ไอ คือ Carbon Standard International เนี่ยเขาเขาการันตีว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกักเก็บได้นะครับไบโอชาเนี่ย มันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อคุณ ทำให้ได้มาตรฐานคือหนึ่งการเผาอุณหภูมิต้องต้องได้ต้องอุณหภูมิที่สูง นะครับสองคือคุณต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วมันจะต้อง
หนึ่ง
กักเก็บไปอยู่ในดินแต่ถ้าเกิดคุณเผาไบโอชาแล้วคุณเอาไปปิ้งปิ้งย่าง
โอเค นั่นเช่น
อันนี้ไม่ได้
ที่พี่คมเอาไปโรยในตามทุ่งนา
ครับ
ไร่นาโอเคชัดครับสองแล้วฮะ
สองนะครับคือ ไบโอชาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นของอะไรวิเศษมากมายนะฮะ
ครับ
มันมันเปรียบเสมือนเครื่องมือตัวหนึ่งคือแทนที่ไม้ตัวนี้เวลาโดนเผาเนี่ยมันรวมกับอากาศและเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเนี่ย
ครับ
แต่มันอยู่ในสภาพของคาร์บอนคือไอ้คาร์บอนจำนวนนี้มันมันมันไม่ไปเป็นมลพิษ
ครับ
มันไปอยู่ในดินคือที่ที่มันควรจะอยู่
โอเคเอาฝังลงไปในดินเลย
ฝังไปในดินปุ๊บ
ครับ
พอคุณทำกระบวนการตรงนี้ได้เขามองเห็นว่าคุณ ช่วยโลกลดคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นคุณทำดีฉันมีรางวัลให้ก็คือคุณก็ได้ตังค์ตรงนี้
อ๋อก็ หน่วยงานองค์กรนี้แหละนะฮะ
ครับผม การ
กำหนดบรรทัดฐานมาตรฐานอะไรขึ้นมา
ครับเขาเขาจะต้องมีมาตรฐานซึ่งจะต้องมีคนมาตรวจสอบ
ครับ ครับ
ถามว่าอยู่ดีๆไปเผาถ่าน นิดนึงคุ้มไหมจริงๆต้องบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายมันมีขั้นตอนที่เป็นเงินค่อนข้างสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำเนี่ยมันจะต้องทำกันแบบรวมกลุ่ม มันจะต้องมีปริมาณที่เพียงพอสำหรับที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ได้
อ๋อครับ ครับ
นะครับถ้าเราจะทำแบบว่าให้ให้ได้เงินจากคาร์บอนเครดิตมาเนี่ยมันต้องศึกษากันกันนิดนึงแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องทำตัวแบบไม้ไผ่คืออยู่ลำเดียวเนี่ยยังไงก็ล่มแต่ถ้ารวมกลุ่มกันเนี่ยเรารอด
โอเค เอาย่อๆโดยว่าสี่ตันเนี่ย เป็นถ่านได้เท่าไหร่แล้วเป็นเงินเท่าไหร่เอาแบบคร่าวๆไม่ต้องตรงโดยประมาณพี่คมด้วยด้วยความรู้สึกก็ได้
คือจริงๆสี่ตันเนี่ย
ครับ
ถ้าเผาไล่ความชื้นออกทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้ถ่านในอุดมคตินะฮะคุณจะได้อยู่ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งตัน
ครับ
นะครับหนึ่งตันของคาร์บอนเครดิตเนี่ย คุณก็เอาไปแปลงหนึ่งตันของ biochar เนี่ยคุณก็ไปแปลงกลับเป็นคาร์บอนเครดิตซึ่งตอนนี้เขาให้ค่าคาร์บอนเครดิตเท่ากับสองตัน นะครับสองตันของ ซี โอ ทู
สองตัน ซี โอ ทู โอเคครับครับผม
ครับผม ครับราคาราคาการซื้อคาร์บอนเครดิตต่อตันเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าคุณปลูกต้นไม้ต้นไม้กักเก็บเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งตันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสักสี่ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยบาทนะครับ
อ่าโอเค
ครับผมแต่ทำ biochar เนี่ยมันจะมี
สี่ร้อย
rate ที่ต่างกันซึ่งแล้วแต่ไม้แล้วแต่กระบวนการแล้วแต่แล้วแต่การเอาไปใช้นะครับนี่ก็เป็นหลักการคร่าวๆที่ที่เรา
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่คมตอบผมก่อนได้ตัวเลขเท่าไหร่
ตัวเลขเลยนะฮะ
ครับที่ว่าในใจ
จริงๆ จริงๆตัวเลขคือตอนนี้ที่เรากำลังจะทำเพื่อให้ชุมชนรับซื้อคือหนึ่งตันเนี่ย
ครับ
ของ biochar เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ ห้าพัน บาท
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ครับ
อันนี้ครับคือที่ผมพยายามให้พี่คมกล่อมมาถึงจุดนี้นะฮะห้าพันเนี่ยพี่คมครับ
จริงๆเป็นครั้งแรกเพิ่งบอกนะตัวเลขเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้เอง
เพื่อ ขอบคุณมากเลยครับพี่ เวทีแรกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพื่อสื่อสารไปยังทีมชุมชนของผม
ครับ
เพื่อว่าในอนาคตถ้าเราปลูกไผ่แล้วเราต้องเจอเหตุการณ์นี้
จริงๆมีที่หนึ่งที่ตอนที่ผมมี auditor มาจากต่างประเทศที่มาตรวจที่ปราจีนเนี่ย
ครับ
มีพี่สมคิดนะฮะถ้าเผื่อท่านเดี๋ยวได้ได้ดูอยู่ที่อุตรดิตถ์ทำเรื่องตะเกียบอยู่ ขับรถเอาเศษตะเกียบใส่ big bag มาสองถุงขับรถห้าร้อยกว่าโลมาที่ปราจีน
ครับ
เอามาให้ผมทดลองเผากับเตาเราใช้เตาง่ายๆฮะเตาคอนจิกิ
อ่าเตาที่โล่งๆอ่ะ
ครับ
เป็นกระทะ
ครับก็ก็เป็นเตาตัวนั้นแต่เตาตัวนั้นเนี่ยเป็นการเผาที่อากาศมันไม่เข้าไปผสมกับคาร์บอนนะครับเพราะว่ามันมีช่องทางให้อากาศเข้าได้ทางเดียวคือด้านบน
ครับผม ครับ
แกก็ขับมาซึ่งซึ่ง ซึ่งผมก็จะบอกว่า ทุกวันนี้เรากำลังทำเรื่องของข้อมูลอยู่ผมผมยังไม่ announce ตัวนี้ยังยังไม่พยายามเผยแพร่ออกไป
อืมครับ
จนกว่าผมจะได้เงินคือพอทำเสร็จปุ๊บคุณต้องถูกการตรวจสอบคุณต้องรอคือผมจะรอจนกว่าผมได้เงินเนี่ยเข้าเข้ากระเป๋าผมเรียบร้อยผมถึงจะ
ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆครับ
นำไปนำเสนอหรือแม้กระทั่งที่จะชวนชุมชนเนี่ยเข้ามาร่วมทำเพราะถ้ามาตอนนี้อาจจะเจ็บแบบผมที่ทำทานน้ำแห้ง
อันนี้นะเบื้องต้นนะเบื้องต้นที่คาดการไว้
นี่เริ่มต้นนะฮะ ก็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 เลยบอกพี่ปูว่า เอ่อทุกอย่างเนี่ยมันมันมีโอกาสที่หาเงินได้ไม่ว่าเราจะทำไม้ไผ่หรือจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามองให้รอบด้านเนี่ยมันมีมันมีเม็ดเงินที่ซ่อนอยู่ นะครับผมก็คาร์บอนเครดิตเองก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางการหารายได้ครับผม
อืมครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่คมคือต้องเรียนทุกท่านแล้วก็อาจารย์ปูทีมคนรักไผ่เขาว่าทีมงานวงไผ่เขาถือว่าอุทิศตนนะครับในฐานะที่ว่าบุกเบิกในงานเหล่านี้ซึ่งเราทำได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิ่งนี้เกิดความสำเร็จแล้วอานิสงส์ที่เกิดขึ้นนะครับวงการไผ่ไทยทั้งหมดได้รับอานิสงส์หมดเลยนะครับผมเชื่อว่าเม็ดเงินจำนวนนี้มันเยอะกว่าที่เราเคยมีความทรงจำในเรื่องคาร์บอนเครดิตเนาะ
ครับ
เหมือนที่เรารู้มาเนาะ
ใช่ครับผม
แตกต่างมากเลยครับ
คือผมขอเวลาอีกสักนาทีหนึ่งผมอยากจะแชร์และจริงๆผมอยากจะบอกทุกท่านที่มาร่วมอบรมกันครั้งนี้นะครับคือทุกทุกคนเนี่ยมาที่เนี่ยก็หวังว่าจะมาแล้วมารับความรู้รับประสบการณ์กลับไป
ครับ
แต่เหมือนเวลาผมมาทานข้าวกับบ้านพี่ปูผมก็มักจะหิ้วอาหารมาให้ด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนที่ผมจะมารับไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็หวังจะได้รับความรู้และก็ข้อมูลจากหลาย
ครับ
ๆ ท่านที่จะมาแบ่งปันบนเวทีนี้
ครับยินดีอย่างยิ่งครับยินดีทีมงานวิทยากรของเราขอบคุณมากครับพี่กองขอบคุณครับตบมือเลยครับครับผมงั้นเชิญทางอาจารย์ปูต่อเลยครับอาจารย์ติด
นะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ